อาหารเช้าสำหรับสามีสุดที่รักนะคะ
พวกเขาจอดเรือบนจุดที่เหมาะสม และก็เริ่มงานกันทีละคน
นี่
ไม่รู้ว่าจะจับได้แค่ไหน
แกง เรียบร้อยนะคะ
คุณโนริเอลก็ลงน้ำด้วยความเร่งรีบ
น่าทานไหมจ๊ะ
เดี๋ยวฉันลงไปก่อนนะ
เอาเลยโชคดีนะ
ผัดผักบุ้งค่ะ กะเพราเครื่องในไก่จ้า ส้มปลาน้อยส้มปลาน้อย
ทะเลในค่ำคืน
นี่แหละคือ
ช่างเงียบสงบเสียจริง
อาหารเช้าสำหรับคุณสามีสุดที่รัก ทำงานทั้งวันทั้งคืนก็ต้องได้รับ
แม้แต่ฝูงปลา
อาหารสดใหม
ก็คงจะกำลังแอบหลับอยู่ในกองสาหร่าย
่ฝีมือภรรยาจักน้อยจักน้อยด้วยจ้า รอคุณสามีมารับประทานนะคะ
ในคราวนั้น พวกเขาก็ตามหาปลาโดยพึ่งแสงจากไฟฉายเพียงเท่านั้น
จัดไปอย่าให้เสีย นะจ๊ะนะจ๊ะ
แล้วคุณโนริเอลก็แทงฉมวกอย่างรวดเร็ว
อันนี้แหละ จัดไปจัดไป
เขาจับปลาได้แล้ว
นะ
โว้
งานบ้านงานเรือนเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ เสื้อผ้าชุดทำงานคุณสามีก็ซักตากแล้วเหลือแค่ เขาเรียกอะไรหรือ นะคะ รีดไว้ให้